อ่านแล้วน้ำตาไหล หมอกฤตไท เจ้าของเพจสู้ดิวะ จากไปอย่างสงบแล้วค่ะ ก็ต้องบอกว่าทำเอาแฟนๆร่วมอาลัยกันอย่างมากมายค่ะ หลังนายแพทย์กฤตไท ธนสมบัติกุล หรือหมอหนุ่มผู้ป่วยด้วยมะเร็งปอดในระยะที่ 4 เจ้าของเพจที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคน อย่างเพจสู้ดิวะได้จากไปอย่างสงบแล้ว หลังคุณพ่อออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ของไทยพัฒนสมบัติกุล ในข้อความที่ว่า เดินทางปลอดภัยครับลูกชาย #สู้ดิวะ เสียใจกับคุณพ่อและครอบครัวของคุณหมอด้วยค่ะ ซึ่งหากย้อนไปเมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนนั้น หมอกฤตไทได้ออกมาโพสต์บน Facebook ส่วนตัวเอาไว้ว่า ผมคงอยู่ได้อีกไม่นานแล้ว ใครมีอะไรอยากพูดอยากบอกก็เชิญได้ ผมน่าจะไปในช่วงกลางเดือนหน้า จากวันนั้นไว้เจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างตลอดช่วง 30 ปีที่ผ่านมา ขอโทษถ้าผมทำให้ใครนั้นไม่พอใจ ทางเราก็ต้องขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับทางครอบครัวของคุณหมอด้วยค่ะ เรื่องราวของคุณหมอนั้นได้สร้างแรงบันดาลใจและกำลังใจให้กับผู้ป่วยไว้อย่างมากมาย หลังจากนี้ก็คงถึงเวลาพักผ่อนแล้ว ขอให้คุณหมอนั้นได้จากไปอย่างสงบท่ามกลางความรักของทุกคนที่โอบล้อม